ในตัวกันปลาถือข่อยอยู่ป้อบ่วีเด้อ
<laughs> โอ้ยถือเถอะใส่กันน่ะ โอ้ยหมานอยู่ตัวกัน
โอ
เอาโอ้้ย
ยว่าท่านตาย
<laughs>
กัน พิเศษอันละหน่วยหน่วยอันละหมกแม่นๆตั้งเท่านั้นนั่นได้กินปลาหน่อยบ่สุกบ่โดนดอกสุกอายุตัวน้ำมันนวลอยู่ ก็หมกปลาไผกินไผดอกว่างั้นนี่ล่ะมันยังสุกดีโอ้พูด
สวัสดีตอนเช้าเด้อมื้อนี้ เอาเรือมาลงคือเก่านั่นล่ะมายามดาง วัยรุ่นหาอุปกรณ์อยู่บ่ทันพอทันครบ เอาไม้มาเฮ็ดหยังน่ะ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับมื้อนี้อัน เอาใหม่เวลามันดังติดดังหยังเฮาสิได้เท่าได้หมุนขึ้นโดไหมเพราะว่าน้ำเลิกบ่ลกกาลงคือเบาแอดอก ก็ใส่ไว้หลายมื้อแล้วครับ ใส่ไว้หลายมื้อแล้ว มันบ่ถือ ก็เลยสิมากู้ ก็เตรียมแนวตักปลาไปนำอยู่หาเทียมมันถือ ดังใหญ่อยู่พุ่นอันบัก12เส้น
ลงผู้เดียวเด้อเฒ่าเอ้ย
แม่น
คอยนั่นใส่เสื้อชูชีพนำ
น้ำก็ถือว่าขึ้นไหลขึ้นอยู่บ่ต่ำกว่า50เซน
ฝนตกเนาะ
แม่นพอดีบ่ปุ๋ยก็ติดธุระอยู่ ก็เลยได้มากับมีตู้พอยีรุ่นเลยว่า
นี่ สิกู้พร้อมแม่นบ่
มากู้ด่าง
กู้พร้อมเลย
คือก็สิได้ ไปหาแนวใหม่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าหมานเนาะ
กลางดงกลางดังก็บ่หมานคือเพิ่น
ว่าท่านโทมเนาะจะว่าบ่
แม่น
ท่านได้
ฝนตกฝนลงกับปลาก็บ่แล่นเลยเด้ดอก
ฝนตก
จังรุ่นกันเดี๋ยวไปรุ่นแต่งตัวบัดก่อน
ไปเท่า ไว้ลงนี่ล่ะมันหมาน
ก็สิให้เจ้าสุกคือเก่าล่ะแม่ตู้
หาแต่เพิ่นให้เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวค่อยสุกให้
เดี๋ยวนะข่อยลงก่อน
เดี๋ยวเด้อ นี่ตู้สุกให้ ไปลงน้ำแล้วบัดนี้ คอยไป เราเอาแนวทวงหัวเดียเอา
แม่น ในตัว กันปลาถือข่อยอยู่ป้อบ่วีเด้อ
<laughs> โอ้ยถือเถอะ ไป แล้วไปรุ่นไพ่น้ำฟังไปแล้ว วนไปเขาไปด่างเล่าอยู่ฟังนั่นหมานบ่ล่ะไปรุ่น
ตัวหนึ่งโยข่อยว่าสิป้อบ่วีดให้เจ้าอยู่
โอ้ ได้ไปหยังก็เป้าหวีดจังได๋ข่อยสิได้ยินอยู่ไกลปานนี้
เจ้ ได้ปลาตองตัวหนึ่ง
ข่อยเว้ากับแม่แหม่มอยู่แม่แหม่มโทรมาถามข่าว
เจ้
อันก็เลยบอกว่าพอรุ่นอยู่ในหนองพุ่น
โอ้ยได้ โอ้ได้ปลา
ไสได้ปลาหยังล่ะ
ตองตัวหนึ่งโยไอ้ตัว
โอ้ยมาอันได้อันหมานอยู่ตัวกันได้แนวตักบ่ล่ะ
บ่แล้ว นี่
ใส่กันน่ะโอ้
ตัวใหญ่เติบอยู่
โอ้ยหมานอยู่ตัวคัน
จังว่า
เอ้ย
นี่ละ
ว่าตั้งแต่สิบ่หมานเนาะได้อยู่ดอก
แนวใส่ง่าย
ได้อยู่ได้อยู่ตัวปลาตองตัวใหญ่อยู่
ไป แม่น พอได้
เอาขึ้นมาเท่าเดี๋ยวก็ดึงหัวเลี้ยให้เดี๋ยวหมานอยู่ดอกมื้อนี้
เหลียวง่ายติ เดี๋ยวคนอุปกรณ์ขึ้นจะข้าวกันเด้อครับ
เอาให้เพิ่นรุ่นขนอุปกรณ์กันเด้อ
บัดนี้เสียวเลี้ยขึ้นฟัง บัดนี้เสียวเลี้ยขึ้นฟังอ่อน ขึ้นรถแล้วครับ กลับไปหน้าเฮาพุ่นละไปพ้อกันอยู่หน้าเฮาพุ่นละ
ปลาตองตัวหนึ่งอยู่
แม่นแม่น
หมานอยู่ดอก เพิ่นรุ่นถอยรถออกมา ไปกลับบ้านเฮานี่ หาอยู่เฮ็ดกินตรงหน้าเฮาพุ่นละหมานปลาตองตัวหนึ่งอยู่เด้อแม่แม่มกลับบ้านนี่เลยกาแฟ ไปใส่ก็ไปน้ำพอ นอนก็นอนน้ำพอเด้นี่กาแฟดำน้อยนี่
ปะ
บ่ได้หาหนูช่วงนี้จ้ะก็เลยพามาหาปลาน้ำ
ปูจักบาทกันเนาะ
เจ้า มันสิออกให้เจ้าบ่ล่ะ
โอ้มันติดเขียวติดเหนียวมันนี่
โอ้ยดังเง่านี่ก็ย้อนแม่นมันเว้าแอร์เฮ็ดยากเนาะ แต่ว่าก็คุ้มค่าได้ของเราถึก
ของเฮาสิปลาตองนี่ล่ะแม่ตู้
เอา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยว่าท่านตาย
นะ
ส่วนมากปลาตองนี่มันสิติดบอนลูกศรมันอยู่ซื่อนี่
ปวดยากมองนี้ว่าติ
แม่น ก็บ่ใหญ่คือของอันพ่อน้อยซอยเดิมบ่ใหญ่คือของอัน เบาเอดอก แต่ว่าอันปลาตองเฮาสิบ่ทันได้เฮ็ดกินเด้ช่วงประมาณช่วงบ่ายๆรอทีมงานก่อน นี่สิอาจสิรอเบาปุ้ยรอแม่น้องไผแม่น้องไอ้ แล้วก็มื้อนี้
หมกปลาน้อย
มันมีปลาน้อยมา ไว้แล้ว ปลาน้อยปลาลูกคอก
หมกไปพยายามปลาน้อยได้
แม่นพยายามปลาน้อยมาได้ก็เลยสิเฮ็ดสู้กันกินก่อนครับปลาตองนี่
เอาไว้ก่อน
รอทีมงานมาเฮ็ดสู้กันกินนี่
เอาเห็ดหมกปลาหน่อยก่อนเฮาไปรุ่น
ไป
ใส่ตะไคร้ตำใส่กับพริกแห้ง
แนวใส่ง่าย บึบ ตะไคร้ลงไปเถอะ
ใส่หลายเติบอยู่เด้อพริก
เนี่ยเผ็ดๆล่ะหมกปลาหน่อยมันแซ่บติดลูกโดดพร้อม
ตำใส่กัน ตำพอบุบๆ เอาบ่ต้องแหลกปานใดดอกเฒ่าเนี่ย ทำนี่ก็พอละ
นี่ล่ะโอเคแล้ว ติดลูกโดดนำอยู่เด้ใส่ลูกโดดนำ ผักกระแยง
ลูกโดดเนี่ยแดงนะ
ผักกระแยงมาแต่พูนใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องอันใส่ตู้เย็นไว้นำ
ปลากระแยงอัน
พอหน่อยเอาซอยเดิมมาให้ มาฝากงวดน่ะงามคัก
งามคักได้กินหลายงวดแล้วเด้ได้กินดูล่ะใส่อาหารการกิน
แม่น แกงใส่บัวบ่แม่นก็แม่นมันนี่บ่นี่ล่ะ
แม่น
เอาปลาลงไปใส่เถา
แก้วเอาตะไคร้ลงไปแล้วบัดนี้สิปลากระแยงใส่
เด็ด ผักกระแยงใส่ อัน ที่แรกมันมืดเนาะ ก็เลยว่าผู้นั้นว่าผู้นี้ว่ามันมืดแท้ว่าซั่นพอรุ่นปลูกกกกัน ดอกทองอุไรเนาะ เลี้ยงเต็มไปเบิด แอดมินว่าพ่อมันมืดเด้อพ่อว่าซั่นก็เลยเอาออก ก็เบิ่งแล้ว ก็มืดอีหลีแล้วว่าแต่ว่าพอรุ่นในใจว่าอยากให้ดอกไม้เลี้ยงอลามเต็มอ้อมเถียงนาจังซี่นะ ก็เลยว่าเอ้าเอาออกก็แจ้งดีครับ ก็
ปันไหนว่าปุ๋ย
ถือว่าดีเด้
ปันไหนว่าปุ๋ยไว้ปลูก
จักต้นไหมตัว
สิว่า3ต้นหรือบ่
2-3 ต้นนี่เนาะประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็แจ้งดีอยู่
3ต้น
ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่ว่าโอ้ FC ที่ว่า คือมืดแท้บ่เห็นเถียงนาก็นี่ล่ะคอยปรับปรุงครับเพราะว่า แต่ละหัวจิตแต่และคอนเทนต์มันก็บ่คือกัน ก็เฮ็ดให้มันแจ้งขึ้นมาเก่าๆ
ความคิดอยากให้มันเลี้ยงอลามงามจ้า
แม่น เลี้ยงอารามอ้อมเถียงนาแม่ไปตู้ข่อยแม่
ดอกไม้
ข่อยเห็นดอกไม้สวยๆงามๆข่อยก็มักซั่นเด้
วันนี้
<laughs> โอ้ย
ผู้นั้นผู้นี้มาทวงกันเลยก้นออก
<laughs>
ปันไหนว่าปุ๋ยไปปลูกเถียงหน้าเล่าน้ำ
สิคือบ่ติ
<laughs> สิติดให้
แม่ตู้ ไปปลูก2 ต้น
ติดให้เล่าบ่บู2 3ต้นพุ่นละ
เตี้ย
3 ต้น4ต้นน้อยๆพุ่นละ
เอา เฮ็ดเถาเฮ็ด
เดี๋ยวปักไปแย่งใส่ก่อน
ผักกระแยงใส่หอมๆ
หมดนี่ก็สิได้ไป ขอผักไปแย่งพอหน่อยอีกอยู่นี่
พอได้บ้านเพิ่นมีเนาะ
แม่นบ้านเพิ่นมีผักไปแย่ง
ผักกระแยงธรรมชาตินี่มันสิหอมต่างกันอยู่เด้
หอม ก็เด็ดเอาเด้
เดี๋ยวเอารถเถา
เด็ดเอาเด้
แนวมันแซ่บเฮ็ดรถแนวเดี๋ยวมันเป็นตาแซ่บ
คน เข้ากันกันเด้อพ่อใหญ่รุ่น ผักกระแยงเด็ดลงใส่เรื่อยๆ
แม่นนะเถา
เดี๋ยวจังสิเอาเชียงปรุงเด้อ
หอมๆลงไป แม่ตู้ลูกโดดลงให้ข่อยนี่เด้อเถา
เดี๋ยวเอาลูกโดดมาก่อน
ข้อยว่าสิถามว่ากุ้งโจได้จงมาถาข่อยบ่
คนเรียกไว้ถ่ายอยู่พุ่นถ่ายเจ้าตำ
เตี้ย พอได้แก้วจะค่ำนี่ดอก
โอ้ยได้แก้วอยู่ดอกหลายเติบอยู่
เตี้ย
เดี๋ยวก็เรียกผักกระแยงใส่ก่อน ปลาแดกปลาหน่อยซอยเดิม
อย่าลืมเด้อแม่ตู้ว่าข่อยใส่เกียร์หลายเติบอยู่เด้
นี่ข่อยใส่ปลาแดกแต่พี่หนึ่งเนี่ย
ใส่เลยเถา
จังสีนัวเนาะ เกลือใส่แล้ว
เกียร์ใส่แล้ว
ผงชูรสใส่ ปานนี้ละ สีนัว
จะเรียกใส่กันบ่นี่
อ๋อคนเข้ากันเด้อบัดนี้
ลูกโดด
เอาไปเอาลูกโดดมาไหมเจ้า
ลูกโดด อ้าวแม่นี่ลืม
เอาลูกโดดมา ลูกโดด ใส่ลูกโดดลงไป
ใส่พ่อ ผู้บ่เผ็ดสิได้กิดจาดขึ้นจักหน่อย
คนเข้ากันแล้วเราไปรุ่น เดี๋ยวค่อยมกจะเข้ากัน
เอาหมกต่อหมก เส้น ลูกโดดอันละหน่วยหน่วยอันละหมกประมาณนี้ล่ะ
เฮาสิหมกปิ้งหรือเฮาสิหมก
หมกปิ้งเอาเถอะ
แม่นหมกปิ้งเอาโลดเนาะ
จะได้กินง่าย แม่นๆกันตั้งเท่านั้นสินานได้กิน
ผู้ลางคนผู้เฒ่าเพิ่นมักหมกตั้งเฒ่าแหม
แม่นบางคนก็มักตั้งเท่า แต่เฮาแบบนี้ก็สิง่ายคือกัน
เอาปิ้งเอา เฮ็ดใส่หีบเหล็กเลยก็ได้
มีตู้ดังไฟไว้ท่าบ่เด้
ดังไว้แล้ว
นี่ล่ะเอา ข้อยไปซื้อน้ำแข็งอัน หมู่แม่เสกหมู่เฒ่าแม่เกียงเฒ่า นั่นหมู่พี่น้องบ้านเฮาล่ะโว้ยหมกนี่เด้อวัยรุ่นบ่นะ
<laughs> เจ้าไปเว้าให้ฟังว่าได้ปลาติ
ได้ปลาลูกคอกหน่อยปลาหมู่เจ้าได้นำมาใส่ขึ้น
<laughs>
มีปลากินบ่นะ มาเด้อ FC พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนล่ะครับแต่มากินหมกปลาน้ำมีตู้ครับวัยรุ่นครับมื้อนี้เช้านี้
ลูกโดดใส่เลย
มีตู้หมูจะเข้าติดสองเลยติเช้า
เก็บลูกโดดสองเลย
เอา
เอาหมกไปข้าวกันเด้อ หมกแล้วแล้วเด้อ
นะเดี๋ยวหมกเถอะ
ได้หกหมกไปอยู่
โอ้ บึ๊บ
ใส่ไฟ คันหมกเฮาเอาไม้ขัดมันจังน้ำมันจังบ่ย่อยออก
เห็น เนี่ย ปลาหน่อยบ่สุกบ่โดนดอกสุก ว่าแต่ไฟสีสมควรเดี๋ยวจะเล่งใส่ โอ้โหไก่ไหมพอดีติหิน่ะ
ไปรุ่นที่ตำกุ้งแล้วเด้อบัดนี้
ตำเจียวกุ้งป่นกุ้ง
กุ้งตัวงามๆพอขาดเครื่องนี่แหล้วเนาะ
มัน แม่นพ่อบุบๆนี่มันยังแซ่บกุ้ง บ่อื่นว่าป่นมันเถอะซุป
ผงชูรส
ชูรส ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชีจีนกับต้นหอมใส่กัน ขาดแล้วไอ้ตัว
ปลาหยอดน้ำปลาน้ำปลาแดกหยอดจักหน่อย น้ำปลา เติมเคียงปรุงเคียงแต่งหมดแล้วบัดนี้ยั่วใส่กันบัดนี้
ขาดแล้วแม่ตัว
ขาดหยัง
บักนาว
โอ้เอา
<laughs> เดี๋ยวไปเอาบักนาวข้อเดียว
หั่นขาดบักนาววันนี้ได้มาแล้วสดๆจากต้นเลย
เดี๋ยวมาแล้ว มาแต่ต้นนั้นพุ่นละข้างของงัวเฮาพุ่นละ
หน่วยพอได้กินอยู่เนาะ
แม่นใครอยู่ปีนี้ยังว่าบักนาวเป็นหน่วยอยู่
เอาไปรุ่นซิมมันกันนะแต่ไป ตำกุ้งเจ้า เป็นได ผ่าน
ผ่านแซ่บอยู่
เอากันปวดเอา หิวข้าวแล้ว หมกปลาก็กระสุกแล้วเด้
โอ้แซ่บครับ
ตำกุ้งเป็นตาแซ่บ <laughs> ถ้าครบเคียง
ก็หมกปลาไผเป็นไผดอกว่างั้น
ไปเป็นไผเนาะเอาจัง มากินเด้อนำวัยรุ่น
น้ำมีตู่ว่าเจ้
นำแม่ตู่เด้อจ้ามื้อ ตำกุ้ง
ปลาไก่สุกไปไม่ตู่
ไก่สุกแล้ว
เนี่ย
ถ้าตั้งแต่ไปงุ่มปิ้งอัน
<laughs> ข้าแต่ปนกุ้งเลยหมกปลาหน่อยเลยสิไหม
ป่นกุ้ง
เอาเถอะมันยังสุก ควบมาตรฐาน มาเอามาเปิด
ฮ้อน
ไปลุกบ่นี่ เป็นยังไงตัว
เดี๋ยวก่อน เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นเด้อจ้ะ
เป็นเด้ คือหลายสั้นแท้
หลายสั้นเด้
ปันคอนโดแท้มีนี่
หลายสั้นเด้
เวลามันยังสุกดี
แหนเด้
โอ้พูน
ไอหวนๆ
หอมห่วย ระวังเด้อเถอะเว้ยโอ้ยหอมผักกระแยง นี่
ไอหวนๆเลยเนาะ
เอาเปิดอีกเถอะ เปิดเถอะจักมกสองมกก็เปิดรถ เปิดแต่พ่อเฮากินอิ่ม
จงไว้ถ่าเพิ่น
คันเปิดหลายมันสิเหลือกินเพิ่นว่าคันบ่อิ่มเฮาเปิดใหม่
จงไว้ถ่าอัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่นำ
ให้พ่อให้แม่แม่น เอ้ยหมกปลาลูกคอกน้อย พร้อมกุ้ง
คักปานหยังเนาะ
โอ้ย หากินยากนี่ล่ะคำเขาตุ๋ยมึงดู กับข้าวแนวใส่ง่ายของเฮามื้อนี้ก็มี ป่นกุ้งแจ่วกุ้งหรือว่า ป่นกุ้งบ้านเฮาล่ะบ่าวแอเอิ้นแต่แจ่วกุ้งเนาะ ผักกาดแซ่แล้วก็ผักอีเลิศ บักแตง พร้อมหน่อไม้มาเด้อ FC สุหม่องสุบ่อนมากินข้าวนำกัน ซีหมกปลามื้อนั้นมีตัวมันจางเข้มบ่
ปลา คอก
<laughs> บ่ได้กินโดนแล้วแม่นบ่
แซ่บ
จางเข้มบ่เฒ่า
พอดี
เตี้ยพอดีเอากันมา กินนำกันเฮาตอนเช้านี่
เดี๋ยวค่ำมาเถอะ
เอาโลดเฒ่าแนวมันได้แซ่บบูเบาบูเบาโลด มามามากินข้าวนำกัน มาเด้อพี่น้องบ้านเฮาบ้านไกลบ้านไกลก็ดี มาเด้อพี่เสก นั่งเกียงมื้อนั่นล่ะ FC สุหม่องสุบ่อนบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านลาว กินหมกปลาลูกคอกนำวัยรุ่นนำมีตู้มื้อนี้
หอมผักปลากระแยงหวนหวนอยู่
อันนี้ก็ได้แล้วล่ะ ไม้แหลกมึงดู โอ้ของแท้เลยตัวมีตู้เอ้ย
เฮาหมกอันปิ้งมันเลยแห้งนะ
จำเจียวพริกดิบนี่ ปลาแดกบองพร้อมปลาแดกกันปลาแดกตัว หอมผักกระแยง สมกับรอคอยอยู่
แซ่บเนาะ
เพราะว่า เป็นที่แรกของปี อันนี้แก้วกุ้งป่ะเนี่ย กุ้งนี้เงี้ยเหรอเถอะ
มาเด้อนี่จ้า ตำกุ้งป่นกุ้ง แม่แหม่มมื้อนั่นละ มื้อนี้บ่ทันเฮ็ดปลาตองแต่ว่าหมกปลาน้อย
นั่น
ตั้งพยายามปลาตองแล้วโทรมาเล่นน้ำแม่แหม่ม ขอบคุณเด้อพี่น้อง สุหม่องสุบ่อนที่เป็นกำลังแรงใจให้ มากินหมกปลาเด้อมื้อนี้
ปลาตองก็ช่วงไม่หมดละ
แม่น
หาปูหาปลาบางเทีโอ้ยลำบาก มันบ่ได้ กลางสามมื้อก็สิได้ปลาตองใหญ่ตัวเดียว ก็ยังใครอยู่พอได้มันพอได้เกี่ยว แต่ว่า น้ำมาใหม่จังซี่ก็ได้กุ้งได้ปลาน้อยก็ใครอยู่พอได้หมก
สูตรของผู้เฒ่าเพิ่นหมกจำน้ำนะ
หมกจำน้ำ มาบ่คือกัน
ของเฮามักแหมๆเนาะ
หมกซีมแหมกินกับเจียวนี่ พริกดิบกับปลาแดกโต ปลาแดกไว้ข้าง ปรุงเดี๋ยวพอดีครับ
ตำกุ้งก็แซ่บ
อันนี้ถือว่าเป็นที่แรกของปีเขาเด้
คุยตำกุ้งกัน
ปลา ลูกคอกน้อยปลาหน่อยนี่ ฝนมามากก็ดีอดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอันปลาหน่อยเท่านี่ ฝนมากพอได้อยู่ได้กินหาอยู่ให้กิน
เอาผักคุยเอาจังแซ่บ
เริ่มต้นเป็นตัวบักแตงพี่ บักแตง
มาเด้อแม่พุด หมกปลาเด้อมื้อนี้
เป็นอย่างบุญอยู่เด้เมตุไปสารคาม ฝนบ่ตกค่ำกลับมาบ้านฝนตกค่ำโอ้เปียกเปียกไปหมด <coughs> พอยู่บ้านเฮา คันฝนบ่ตกแม่นเฮาบ่ได้ตรงป่า อย่างนี้ล่ะ
อยู่หันก่อนลูกอยู่หันก่อน เอ้าขึ้นมายัง
เอ้า
ลงไปลงไป ไปลงไปก่อนลงไปก่อน
นั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่ ลูกสาวหลาพี่น้องเอ้ย
นั่งลงดีๆว่าพ่อแม่กินหยังสิว่าซั่นตัว
นั่งลงลูกนั่งลง กินก็เบื่อหลานเนี่ยไปวันเนาะ จากไอ้นั่ง
กินอยู่สองคนมาปื้อสิว่าเด้เนาะ
ก็เบื่อหลานเนี่ยมันจากไอ้มึงหันหลังให้
นั่งลงดีๆ
สมซื่อเลยพี่น้องเอ้ยอย่าไปซ่ามันเถอะ
นั่งลงดีๆ
ยามมันเก่งก็เก่งอยู่ดอก นอนลง
นั่งอยู่หั่นล่ะ เห็นพ่อแม่กินหมกปลาแซ่บก็สิอยากเทศคือ
เดี๋ยวกินน้ำตัวเตียว ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับขอบคุณ FC สุหมงสุบอนที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไสมาไสก็ดีเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นกับแม่ตู้ครับสวัสดีครับ
จ้า